สอนเล่นอีเวนต์ฮาโลวีนแบบเข้าใจง่าย อันดับแรกเลยเนี่ย ทุกคนจะต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมานะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะ F R I มันจะมีขึ้นนะครับ มันจะเป็นกระจกเนาะ Frightful Mirror เนี่ย Frightful Mirror ผมเจอแล้วครับ ถ้าเรามีแล้วเนี่ยให้ลากลงมาเลยนะ กระจกตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ หน้าตาแบบนี้เนาะ กระจกฮาโลวีน Frightful Mirror สามารถทำให้เราวาร์ปไปที่เกาะอีเวนต์ได้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ชึบ เมื่อเรากดหนึ่งครั้งเนี่ย ตัวเราจะวาร์ปมาที่คุกฮาโลนั่นเองนะ ส่วนถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปุ๊บ มันจะกลับมาที่มูสวูดนั่นเองฮะ อันดับแรกก็ลองค้นหาในตัวก่อนนะว่าเรามีกระจกหรือเปล่านะ ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตามหากอบลินเพื่อทำภารกิจนั่นเองฮะ กอบลินหายังไงให้คลิกมาที่หน้าต่างเนาะ เวลากอบลินเกิดน่ะมันจะบอกนะครับว่าเกาะไหน อันนี้ผมเกิดที่ Forsaken Shore นะ หรือว่าเกาะโจรสลัด ไปตามหากันดีกว่าฮะ หลังจากที่กอบลินมันเกิดนะครับ มันจะมีแสงกระพริบกระพริบแบบนี้เนาะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นเนาะ แสงกระพริบเนี่ย ให้เราเดินทางไปได้เลยนะ ของผมเจอเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเนาะ ถึงแล้ว โดดไปเลยฮะ จากนั้นก็พูดคุยฮะ กอบลินเนี่ยเขาจะให้เราทำภารกิจต่างๆนะ อันนี้ก็แล้วแต่เขานะ ของผมเนี่ยจะเป็นการกระโดดจากที่สูงให้ครบ สิบห้า แต้มเนาะ อันนี้ไม่ต้องสูงมากก็ได้ฮะ เนี่ยประมาณนี้ก็พอฮะ โดดจึง ปุ๊บ เห็นไหมเก้าแต้มเลยครับ ทำไปเรื่อยๆนะ กระโดดจากที่สูงจึง ปุ๊บ ครบแล้ว สิบห้า แต้ม หลังจากที่เราทำภารกิจสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ถุงแม่มดมานั่นเองนะ ซึ่งเราจะต้องนำถุงแม่มดเนี่ย อันนี้ Wicked Witcher เนี่ยมาแล้ว One Witcher คือถุงแม่มดที่เราจะได้จากการทำภารกิจผ่านนั่นเองนะ ให้เรารวบรวมถุงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อไปแลกของรางวัลในคุกฮาโลนั่นเอง กอบลินเนี่ยมันจะเกิดตามเกาะต่างๆนะ ที่ผมเจอบ่อยๆก็จะมีสามเกาะนั่นก็คือเกาะแรกมูดวูด เกาะที่สองจะเป็นเกาะเห็ดนะ เนี่ยเกิดแล้วครับเกาะเห็ด กอบลินเนี่ยมันจะเกิดประมาณสักห้านาทีนะฮะ ก็ถือว่าเกิดเร็วเลยแหละ ไปตัวที่สอง ตัวที่สองของผมเนี่ยจะอยู่ตรงเรือนะ ชึบ ภารกิจต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย อันนี้ให้เรายืนนิ่งๆสามสิบวินาทีนะ ยืนเลยฮะ เรียบร้อย หลังจากที่เราทำผ่านแล้วก็รับถุงแม่มดไปได้เลยฮะ หลังจากที่เพื่อนๆทำภารกิจกับกอบลินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้ถุงแม่มดมาแบบนี้นั่นเองนะ จะเป็นถุงเงินสีดำๆแบบนี้นะครับ เราจะต้องนำถุงเนี่ยเพื่อไปแลกของรางวัล ส่วนวิธีแลกของรางวัลก็มันจะไปได้สองทางนะ อย่างแรกก็คือกดกระจกเพื่อว้าไป สำหรับใครที่ยังไม่มีกระจกตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะ ให้เดินทางไปที่ทางเรือได้ เรือข้างมูดูนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางให้ดูนะ มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ เลือกหัวข้อที่หนึ่งนั่นเองนะ เขาจะให้เราวาร์ปลงไปอะ สำหรับคนที่ยังไม่มีกระจกนะ วิธีนี้ก็เดินทางไปได้เหมือนกันนะ ไป Cook Hollow ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Cook Hollow นั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คืออีเวนต์แม่มดนะ หลังจากที่เราได้ถุงแม่มดจากการทำภารกิจกอบลินเนี่ย ก็ให้นำถุงนี้มาแลกของรางวัลนะ พูดคุยไว้เลยฮะ หยิบถุงแม่มดสีดำขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มาหาแม่มดนะ กดส่งของปุ๊บ เราจะได้ candy แล้วก็ได้ของด้วยนะ ส่งไปแล้วชึบ ได้ candy มา สี่สิบแปด ชึบ ได้ candy มา สามสิบสอง ถ้าเราส่งไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราจะได้เบ็ดฟรีมาหนึ่งเบ็ดนะ มันจะชื่อว่า Spooky Rod นั่นเองนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Spooky นี่ครับ เบ็ดฟรีที่ได้จากแม่มดนะ Spooky Rod เบ็ดฟรีๆเลยฮะ ส่วนตัวผมใช้ถุงแม่มดไปประมาณ สิบเอ็ด อันเนาะ มันก็ออกแล้ว สิบเอ็ด อันแค่นั้นเองฮะ ไม่ได้หายากเนาะ เรามาดูความเท่มันสักหน่อยนะ Spooky Rod เนี่ยจะเหมือนเบ็ดไม้แล้วก็มีอะไรเรืองแสงส้มๆเหลืองๆแบบนี้เนาะ เหมือนจะเป็นออร่าเกี่ยวกับแม่มดนะครับ เบ็ดแม่มดเนาะ โอเค ก็เท่ดีอะเบ็ดฟรี รับไปด้วยล่ะ เรามาดู status มันสักหน่อยนะ status เริ่มต้นจาก low speed ให้มา เจ็ดสิบห้า นะครับ luck จะให้มาแค่ หกสิบแปด control ศูนย์จุดสอง ยืดหยุ่นลบสิบ ส่วนน้ำหนักได้แสนห้านะ ก็เป็นเบ็ดฟรีอะไม่ค่อยเก่งกาจอะไรมากมายเนาะ แต่ก็เก็บไว้ฮะ เรียบร้อยไปแล้วสำหรับ Spooky Rod ส่วนต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการตามหาแต้ม candy นั่นเองนะ ถ้าเราลงมาถ้าเราลงมา Cook Hollow แล้วนี่สกุลเงินเราจะเปลี่ยนนะครับ มันไม่ใช่เงิน C แล้วเนาะ มันจะเป็น candy นั่นเองนะ ให้ มันจะเป็นสกุล candy แล้วนั่นเองนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนเปิด เปิด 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 เปิดหน้าต่างขึ้นมานะ เปิดช่องกระเป๋าแล้วพิมพ์ว่า candy นะ มันจะเป็น candy bucket นะ C A N D Y เนี่ยผมเจอแล้วนะ จะเป็นกระติกลูกอมนะฮะ ปุ๊บ มันก็คือถุง มันก็คือ candy bucket นะครับ หรือว่า trick or treat นั่นแหละ ไปขอขนม โอเค อันนี้ไม่ได้ยากเนาะ เราจะต้องนำถังขนมฮาโลวีนเนี่ย เพื่อไปเคาะประตูบ้านตามต่างๆนะฮะ โอเค เคาะเพื่ออะไร ทุกครั้งที่เราเปิดประตูบ้านเพื่อขอขนมเนี่ย เราจะได้แต้ม candy นั่นเองนะ และนี่แหละคือวิธีหา candy อย่างที่หนึ่งนะฮะ โอเค มันก็ไม่ได้ยากครับ let's go ไปเลยไหมไปเลยไหมไปเลยไหมไปขอขนมกันดีกว่า มา ผมจะเริ่มจากบ้านหลังแรกเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมเดินออกห่างมานิดนึงนะ อันนี้คือแม่มดนะ เดินมาเลยเดินมาเลย บ้านหลังแรกเนี่ยมันจะมีทางขึ้นไปแบบนี้นะ เดินตามทางอะขึ้นมานิดนึง แล้วก็มันจะมีทางหินขึ้นไปแบบนี้กระโดดไปแล้ว จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เรียบร้อย นำ candy bucket ขึ้นมา แล้วก็กดเคาะประตูปอกปอกปอกหลังจากที่เราเคาะประตูไปเนี่ย เจ้าบ้านเขาจะเปิดประตูนะ แล้วก็จะฮี่เนี่ยเขาหลอกเรานะ แล้วก็จะ trick or treat นะ จุ๋มได้มาสิบ candy แล้วก็ได้ปลามาด้วยนะ จะเป็น candy corn corn นะ ได้ทั้งปลาแล้วก็ candy เลย ส่วนในตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งนะ ไปบ้านหลังที่หนึ่งเนาะ เรามาดูบ้านหลังที่สองกันดีกว่านะ บ้านหลังที่สองเนี่ยจะอยู่ข้างแม่มดนะครับ หันไปขวามือเนาะ นี่แม่มด หันไปขวามือ let's go เราไปขอขนมบ้านหลังที่สองกันดีกว่านะ Trick or treat trick or treat เคาะ ป๊อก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  ขอขนมหน่อยครับ สวัสดี แม่สาวผมเหลืองนะ Trick เขาหลอกเรานะฮะ Go to different door โอเค ตอนนี้ผมได้ candy มาอีกห้าแล้วนะ เราจะไปหลังต่อไปนะครับ หลังต่อไปเนี่ยจะเดินไปนิดนึงนะ หลังต่อไปเนี่ยจะเดินไปนิดนึงนะ อันนี้แม่มดนะฮะ เดินขึ้นมา แล้วก็เลี้ยวซ้าย เนี่ย เลี้ยวซ้ายเนาะ จึ๊บ หลังที่สามเคาะ Trick or treat ขอขนมหน่อยครับ อ้าว เออ เมื่อกี้สาวผมเหลืองบ้านที่สองนี่ เขาจะหลอกแล้วเนาะ ขอขนมหน่อย จึ๊บ ได้มาสิบห้า candy นะ หลังต่อไปเลยฮะ นี่เนาะ อยู่ข้างๆกันจะเป็นหลังสีม่วง เคาะ ปอกปอกปอก Trick or treat อันนี้หลังที่สี่นะครับ ขอขนมเลยครับ แบทแมนสุดหล่อ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเงินด้วยนะ แล้วก็ขอ Batmobile ด้วย ชึบ ได้สิบเก้า candy นะครับ แบทแมนให้เราเยอะอยู่นะ เพราะว่าเขารวยยังไงล่ะ ต่อไปหลังที่ห้าฮะ Trick or treat ชึบ สวัสดีครับ ขอขนมหน่อย หลังที่ห้า เขาจะให้เรามาเท่าไหร่เนาะ ให้มาสิบสาม candy นะครับ อันนี้มันจะขึ้นได้สองฝั่งเนาะ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งเออฝั่งขวาก่อนแล้วกันเนาะ หลังที่หกนะฮะ เคาะ Trick or treat หลังที่หกจะอยู่ตรงแม่มดสีม่วงนะครับ ขอขนมหน่อยครับ Trick ได้กี่บาทกันเชียว หลังที่หกได้มาสิบสาม candy นะ แล้วก็ได้ lollipop มาด้วยฮะ แลมเพ หลังที่เจ็ดจะอยู่ข้างกันเลยฮะ ลงมานิดหนึ่งเนาะ Trick or treat ครับ ฉันขอขนมหน่อย หลอกเราซะด้วยเราไม่กลัวหรอก ถ้ากลางคืนก็ว่าไปอย่างนะฮะ หลังที่เจ็ดได้มาแปด candy เนาะ แล้วก็เราจะมาหลังที่แปดนะฮะ หลังที่แปดจะเป็นบ้านสีเขียวนะครับ เคาะปุ๊บ Trick or treat ขอขนมหน่อยครับ เรียบร้อยได้เก้า candy เนาะ แล้วก็หลังที่เก้านะครับ let's go Trick or treat ขอขนมเลยครับ โอ้ได้ ได้ปลามาด้วยเนาะแล้วก็ได้ candy มาฮะทุกบ้านเนี่ยมันจะมีเวลา cooldown สิบนาทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะ เมื่อกี้ผมเพิ่งขอขนมไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองลองกดอีกครั้งนะจึ๊บเห็นไหม เราจะต้องรออีกเก้านาทีสามสิบหกวินะเพื่อจะขอขนมได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คือเราจะสามารถขอขนมได้เรื่อยๆทุกสิบนาทีนั่นเองอะ ไม่ได้ยากเนาะโอเค และตอนนี้ผมก็อยู่เกาะที่เทเลปินไอแลนด์นั่นเองนะซึ่งผมมาเกาะนี้ทำไมเกาะนี้เนี่ยเราจะต้องมีเบ็ดเออแม่เหล็กก่อนนะครับมันเป็นเบ็ดที่เราจะต้องตกของเนาะ เบ็ดแม่เหล็กหาซื้อได้จากตรงไหนอะอยู่ข้างๆ merchant นะเห็นไหมฮะ magnet rod ราคา หมื่นห้าพัน นั่นเองนะ เบ็ดแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้นะที่เกาะเทเลปินครับ มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเนาะแม่เหล็กปุ๊บ เบ็ดแม่เหล็กเนี่ยผมจะใส่เป็น hasty เนาะแล้วก็ใช้เหยื่อด้วยใช้เหยื่ออะไรก็ได้เนาะที่มันเพิ่ม roll speed นะ ไป หลังจากที่เรามี magnet rod แล้วเนี่ยเราก็ warp ไปที่คุกฮอลโลได้เลยนะ แล้วก็เดินมาทางนี้ เดินตรงไปเลย เราจะเดินไปตรงที่หน้าท่าเรือกันนะครับ อันนี้คือวิธี อันนี้คือวิธีการหา candy แบบที่สามนั่นเองนะนั่นก็คือการตกครับ let's go ลุยจึง ตกไปเลยเนาะจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคเรียบร้อยครับเราจะได้กล่องมาแบบนี้นะ กล่องนี้มันก็ดิ้นเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยและนี่แหละคือวิธีตามหาแต้ม candy แบบที่สามนะใช้เบ็ดแม่เหล็กตกกล่องขึ้นมาที่ท่าเรือแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ไฟไฟไฟ มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับนี่เนาะ กล่องหน้าตาฮาโลวีนแบบนี้ถ้าเราเปิดไปแล้วเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่มันจะได้ของเลยนะแล้วก็ได้สิบ candy ฮะ ได้ของฮะเจ็ด candy ได้ของด้วย candy corn นะ นี่แหละคือวิธีการตามหา candy แบบที่สามนะครับ ตกได้เนาะเนี่ยแป๊บแป๊บเดียวโอเค ใช้เบ็ดแม่เหล็กตกกล่องฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะเรามาต่อกันเลยนะครับต่อมาเนี่ยผมจะสอนทำภารกิจของแต่ละ เอ็น พี ซี นะว่าเขาต้องการปลาหรือว่าตามหาของอะไรเนาะไปเตรียมพร้อมแล้วก็ let's go กันเลยเราจะเริ่มจากบ้านแม่มดนะครับ เราไปที่เดิมกันเนาะ ย้อนกลับมานิดหนึ่งฮะ ไป รอบที่แล้วเนี่ยเราไปขอ candy ใช่ไหมแต่รอบนี้เราจะไปทำภารกิจนะ เริ่มจากภารกิจคนแรกฮะเดินตามทางมาเลยฮะ ทางเดิมเป๊ะๆเลยฮะ เดินขึ้นไปเลยฮะจึงจึงจึงให้เรามาพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เรามาพูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เอ็น พี ซี คนนี้เขาจะชื่อว่าเออวินเซนต์นะ จะเป็นผู้ชายชุดสีดำแล้วก็มีเคียวยมทูตอยู่ด้านหลังฮะพูดคุยไปได้เลยฮะ อันนี้ผมทำผ่านไปแล้วเนาะ สิ่งที่วินเซนต์เขาต้องการเนี่ยจะเป็นปลาแบบนี้นะ ปลาตัวสีขาวชื่อว่ามาร์คแมโลนั่นเองนะ มาร์คแมโลครับสำหรับใครที่ตกได้แล้วเนี่ยก็ยื่นให้เขาไปเลยแล้ว คือถ้าเราส่งไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำซ้ำได้เนาะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ โอเค ตัวแรกมาร์คเมโลนะพ่อหนุ่มวินเซนต์ เรามาต่อที่ภารกิจต่อไปกันเลยนะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ ภารกิจคนต่อไปเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ เห็นใยแมงมุมอันใหญ่ๆไหมนู่นนะ เอ็น พี ซี คนต่อไปที่เราจะต้องไปหานั่นเองนะ ไปเลย let's go เดินตามทางมาเลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไต่หินไปจึ๊บ โดดจึ๊บ เรียบร้อยฮะ ดูชื่อกันสักหน่อยสิ เอ็น พี ซี คนนี้มีชื่อว่าอะไรเนาะ เซรีนเหรอเซรีน่าหรือเซรีนเนี่ยแหละครับ จะเป็นเออผู้ผู้หญิงนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายผมดูก่อนนะ น่าจะเป็นเออผู้ผู้ผู้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผู้หญิงนะ ดูจากทรวดทรงฮะ จะเป็น เอ็น พี ซี แต่งตัวสีดำแล้วก็มีแมงมุมเกาะอยู่ตรงบนหัวนะ ซึ่งปลาที่เขาต้องการก็คือแน่นอนอยู่แล้ว เนี่ย spider salmon นะ ส่วนปลาตัวนี้เนี่ยสามารถตกได้จากบ่ออีเวนต์ด้านบนนะ บ่ออีเวนต์ห้าสีนั่นเองฮะ ตกยากอยู่เหมือนกันเนาะ จะเป็นปลาแล้วก็มีขาแมงมุมออกมาข้างตัวแบบนี้ ปุ๊บ คนที่สองต้องการ spider salmon นะครับ ส่งได้เลยเนาะ ส่วนตัวผมก็ส่งไปแล้วนะ เนี่ย ถ้าเราส่งไปแล้วก็เราจะไม่สามารถทำซ้ำได้เนาะ โอเค คนที่สองต้องการแซลมอน spider let's go เอ็น พี ซี ตัวต่อไปกันบ้างนะครับ เอ็น พี ซี คนนี้มีชื่อว่า Pumpkin Paul นะ ซึ่งไอเทมที่เขาต้องการนะครับ จะเป็นตัวนี้เนาะ เนี่ย จะชื่อว่า Jack O' Lantern นะ เป็นสินเป็นสินค้าระดับ limited นั่นเองนะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมตกได้ที่บ่อด้านหน้านั่นเองนะฮะ ส่วนตัวเนาะ แล้วก็ผมส่งไปแล้วนะครับ ขออภัยที่ไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ สำหรับใครที่ตกฟักทองได้แล้วก็ส่งให้พอไปได้เลยฮะ Pumpkin Paul อันนี้ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันหายากฮะ เรามาภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะ หลังจากที่เราทำภารกิจฟักทองเสร็จแล้วเนี่ยเดินตามทางมาได้เลยฮะ ทางนี้เนาะ ด้านหลังเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี อีกสองคนนั่นเองฮะ ส่วน เอ็น พี ซี คนนี้เดี๋ยวผมค่อยมาบอกทีหลังนะครับ เพราะว่ามันเป็น quest ที่ค่อนข้างทำยากเนาะ ผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะ นี่เลย เอ็น พี ซี คนนี้ที่อยู่คนเดียวนะ ซึ่งเราจะต้องหาปลาเนี้ย Candle Craft นะ แต่ว่าเราจะต้องไปรี shiny มาก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโตโน่ด้วยที่หา shiny มาให้ผมนะ ส่วนตัวนี้ผมก็ผ่านแล้วเนาะ เราจะต้องหา Candy Craft ที่มันติด shiny นะครับ ย้ำว่า shiny เนาะ ไม่งั้นมันไม่ผ่านนะฮะตัวนี้ เรามาตัวต่อมากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่หา Candle Craft ติด shiny แล้วเนาะ จากนั้นนี่ให้เดินลงมาตามทางนะฮะ เดินมาได้เลย เราจะมาหา เอ็น พี ซี คนต่อไปเนาะ ปุ๊บ เราจะเจอใยแมงมุมตรงนี้เนี่ยผมถึงแล้ว เอ็น พี ซี แวมไพร์คนนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปหาปลาตัวหนึ่งนะ ปลาที่เราต้องหาก็คือตัวเนี้ย Vampire Perch นั่นเองฮะ จะเป็นปลาสีแดงแล้วก็ตาสีแดงมีฟันแวมไพร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูว่า แวมไพร์เป็นตัวนี้นะ เนี่ยระดับ limited เนาะ ตัวนี้เลยตัวนี้เลย หลังจากที่ทุกคนหาแวมไพร์มาแล้วแล้ว หลังจากที่ทุกคนหาปลาแวมไพร์มาได้แล้ว แล้วก็ส่งให้เขาไปได้เลยนะครับ เป็นแวมไพร์อยากกินปลาแวมไพร์เนาะ อันนี้ไม่ได้ยากฮะ ตัวนี้หาง่ายฮะปลาแวมไพร์เนาะ เรามาตามหา เอ็น พี ซี คนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เริ่มจากแวมไพร์เนาะ เดินขึ้นมาได้เลย ผมจะเริ่มจากพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะ นี่เนาะ เออสาวน้อยครับ สาวน้อยเวทมนต์นะ สาวน้อยคนนี้เนี่ยเขาจะให้เราหาปลาที่มันมีชื่อว่า Baby Nessie นั่นเองนะ ซึ่งเป็นตัวที่หายากมากๆเลยฮะ นี่เนาะ Baby Nessie จะหน้าตาแบบนี้นะครับ หายากมาก เป็น Nessie ตัวเล็กเนาะ ส่วนวิธีการหา Baby Nessie ก็คือให้ทุกคนนำ Candy Bucket ขึ้นมา หรือก็คือขอลูกอมนั่นเองฮะ เคาะ ปอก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  เราจะเป็นการขอลูกอมแบบ trick or treat นะ มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ Baby Nessie จากการขอลูกอมนะครับ ได้ยากอยู่เหมือนกันเนาะ โอเคไม่ได้ครับ อันนี้ได้ candy มาเนาะ หลังจากที่ทุกคนมี Baby Nessie แล้วแล้วก็ส่งภารกิจได้เลยนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ส่งนะ เพราะว่าเพิ่งมีตัวเดียวฮะ เดี๋ยวเราจะส่งเลยแล้วกันนะ จึ๊บ Baby Nessie อ๋อลืมเอาดาวฮะ รับไปเลยครับ หลังจากที่เราส่ง Baby Nessie ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้มา หนึ่งพัน candy เลยเนาะ เยอะมากครับ เรามาลุยภารกิจต่อมากันเลยดีกว่านะครับ หันซ้ายไปนิดนึง เนี่ยเจอแล้วเดินไปได้เลยฮะ ภารกิจตัวต่อไปเนี่ยผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเขาต้องการปลาอะไรเนาะ เนี้ย Candy Concord Candy Concord นั่นเองนะ จะเป็นปลาตัวนี้เลยฮะ ซึ่งเขาต้องการแบบว่าติดสถานะ sparking เนาะ เพราะว่าตอนนี้เออ totem sparking พี่หมดนะ ก็เลยไม่ได้รีนะครับ เดี๋ยวไปรีทีหลังเนาะ สาวน้อยอมวยผมสีส้มเนี่ยต้องการ Candy Concord sparking นะครับ ได้แต้มประมาณ สามร้อยห้าสิบ เนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปรีทีหลังแล้วกันนะสาวน้อย รอแป๊บหนึ่ง เรามาลุยภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะ บ๊ายบายครับอมวยผมส้ม ให้เดินทางผ่านบ้านสีม่วงมานะครับ เดินไปเลยเนาะ เดี๋ยวซ้ายไปนิดนึง เราจะเจอสวนฟักทองนั่นเองนะ ฟักทองฮะ เนี่ย พูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ เอ็น พี ซี หุ่นไล่กาเนี่ยเขาให้เราไปหา เนี่ย ผมได้มาแล้ว ปลาตัวนี้เนี่ยตกที่ไหนก็ได้นะครับ ผมได้จากตรงที่ตกบ่ออีเวนต์ด้านบนเนาะ หลังจากที่เรามีแล้วก็ ส่งไปได้เลย นำหุ่นไล่กามาให้เขานะครับ แคลโล เราจะได้แต้ม candy มา เจ็ดร้อยห้าสิบ candy นั่นเองฮะ เรียบร้อยเนาะ thank you เอ็น พี ซี หุ่นไล่กาต้องการหุ่นไล่กามาให้เขาแน่เองนะครับ ตกที่ไหนก็ได้เนาะ ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ candy เรามาลุยภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะ คือผมจะไม่กรอคลิปแล้วกันนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ทางเนาะ เริ่มจากออกจากสวนฟักทองกันก่อนนะ เดินตามทางไปได้เลย เจอบ้านสีม่วง แล้วก็เราจะเจอเนินตรงนู้นนะครับ เดินขึ้นไปเลยเนาะ เราจะเจอแม่มดใส่ชุดสีม่วงนะ นี่เลยครับ แม่มดคนนี้เนาะ แม่มดเขาต้องการปลาที่ชื่อว่าเคลปี้นะ มันไม่ใช่ปลานะ มันเป็นเหมือนม้านะ อ๋อ ม้านิลมังกรนะ ม้าหัวเป็นม้าหางเป็นปลาตัวสีเขียวนะครับ ปลาตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากการตกอีเวนต์ข้างบนเนาะ อีเวนต์บ่อห้าสีนั่นเองฮะ Let's go คุยไปได้เลยฮะ คุยกับแม่มดชุดสีม่วงนะ เอาเคลวี่มาให้เขาดูฮะ ม้านิลมังกรนะ จึง เรียบร้อยครับ เราจะได้ candy มาทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ candy เรามาลุยภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่า อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ ให้เดินมาข้างหลังนะฮะ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่คนหนึ่งเนาะ นี่ไงผมเจอแล้ว โดดจึง จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวสีแดงๆโปร่งใสนะครับ เขาจะให้เราหาปลากัมมี่เนาะ กัมมี่ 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 เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ปลาที่เขาต้องการเนี่ยจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ กัมมี่ เหมือนปลาหางนกยุง แต่ว่าจะต้องติดสถานะ shiny ด้วย ซึ่งส่วนตัวพี่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าโทเทมพี่หมดเนาะ โอเค เอ็น พี ซี คนนี้ต้องการปลากัมมี่นะครับ ไปรี shiny มาก่อนนะ ไม่อย่างนั้นไม่ผ่านนะ ขอเวลารีสักครู่หนึ่งนะ Let's go ลุยกันต่อเลยดีกว่า หลังจากนั้นก็เดินตามทางมาได้เลย เจอบ้านแล้วก็หักเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งนะ เจอเนินตรงนี้แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปได้เลยครับ เอ็น พี ซี คนต่อไปเนี่ยจะอยู่จะอยู่ซ้ายมือ นี่เราเจอแล้ว จะเป็นจะเป็นพ่อหนุ่มชุดดำแล้วก็ใส่หน้ากากฮอลโลวีนอยู่ด้วยนะ หน้ากาก scary นั่นเอง ซึ่ง เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ย ซึ่ง เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เขาจะให้เราตามหาปลาที่มีชื่อว่า Werewolf นั่นเองนะ เนี้ย แล้วก็ต้องติดสถานะ Shiny ด้วย ซึ่งพี่ก็ได้มาแล้วแหละ มาเดี๋ยวจะไปส่งเลยฮะ เอ็น พี ซี คนนี้ Jasper ต้องการปลาที่มันติด Shiny Werewolf นะครับ ปุ๊บ ส่งไปเลยนะ Shiny Werewolf ผมได้มาแล้ว จุ๊บ เอาไปเลยครับ เนี่ย Shiny Shiny นี่ไงครับ Shiny Werewolf Wall Eye เนาะ จุ๊บ เราจะได้มา สี่ร้อย candy นะครับ เรามาลุยภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะ bye bye ครับ Jasper bye bye หลังจากที่เราโบกมือลา Jasper มาแล้วเนี่ย แล้วก็เดินมาทางนี้เนาะ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ เราจะขึ้นไปจุดด้านบนกันบ้างนะ ด้านบนเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่นะฮะ เดินตามทางมาได้เลย อุ้ยดาวม่วงมา ไม่ใช้แล้วกันเนาะ ชึบ ตรงนี้มันจะมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่นะฮะ เดินไปได้เลยเนาะ เอ็น พี ซี คนแรกที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นน้องคนนี้นะครับ เออ ไม่น่าใช่แพนด้านะ จะเป็นหัวกะโหลกนะครับ เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยเขาต้องการ Coffin Crab นะ หรือว่าจะเป็นปูนะครับ ปูตัวนี้หายากมาก มาเดี๋ยวผมจะส่งไปเลยนะ เราจะได้มา สองร้อย candy นะครับ แล้วก็จะได้เออ title มาด้วยเนาะ อันนี้เป็นหัวฮาโลวีนนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว Coffin Crab เอ็น พี ซี คนต่อไปคนนี้นะฮะ เขาต้องการปลาที่มีชื่อว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ เนี้ยจะเป็นปลาที่ชื่อว่า Ghost Minnow นั่นเองนะ ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ จึ๊บ มันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ คุณผู้ชม หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นนะ เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียว เขาต้องการปลาที่มันติด Sparking Ghost Minnow นะ ซึ่งผมมีพอดีเลยครับ จึ๊บ Sparking Ghost Minnow ส่งไปได้เลยนะ ต้องเป็น Sparking ด้วยนะฮะ จึ๊บ เราจะได้มาทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ candy ครับ เรียบร้อยเนาะ เรามาลุย เอ็น พี ซี คนต่อไปกันเลยดีกว่านะ จะอยู่ห้องข้างๆนะครับ นี่เนาะ เอ็น พี ซี คนนี้ชื่อว่าเจเรนี่เนาะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ อันเนี้ย Extra จะเป็นถุงขนมเนาะ gummy pack นั่นเองฮะ Extra จะเป็นถุงถุงขนมแบบนี้ เนี้ยพี่ก็ตกมาได้แล้ว ถุงขนม Extra Sour นะฮะ fisch Extra Sour เห็นแล้วหิวเลยครับ อันนี้ก็ตกจากที่ไหนก็ได้เนาะ ส่งไปได้เลย Extra Sour Gummy Pack นะ จึ๊บ ได้เท่าไหร่กันนะ ส่งซองขนมนะ เราจะได้ candy มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ candy ครับ ส่งถุงขนมไปเลยเนาะ เรียบร้อยฮะคนนี้ หลังจากที่เราให้ถุงขนมเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายเท่าที่ผมเจอแล้วก็หาได้นะครับ คือผมอาจจะไม่ได้หาครบทุกตัวเนาะ เอาตามที่ผมเจอแล้วกันเนาะ ตัวต่อมาเนี่ยจะอยู่นอกบ้านนะครับ เขาต้องการปลาอุ้ยเกือบตก เขาต้องการปลากระเบนที่มันติด shiny นะฮะสำหรับใครที่มีแล้วก็มาส่งได้เลยฮะ เนี้ย พ่อหนุ่มตัวตลกคนนี้นั่นเองฮะ เขาต้องการปลากระเบนติด shiny แต่ของผมมันเสือกได้ sparking นะฮะ เสียดายเหลือเกินครับ สำหรับใครที่มีปลากระเบนติด shiny แล้วแล้วก็มาส่งเขาได้เลยเนาะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมหาเจอแล้วล่ะ โอเคฮะ shiny นะไม่ใช่ sparking โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ รู้สึกว่าคลิปมันจะยาวไปนิดหนึ่งแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายเนาะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมารวบรวมกระโหลกห้าสี แล้วก็เปิดประตูถ้ำเนสซีเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ หวังว่า คลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นทุกคนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่เนาะ